ไปน้ำนาไป
เฮ้ยไป
ไปเลยลงไปเลย
เร็ว
นาไป
เนี่ย
ข้าวก็ใส่ใส่ได้นะ
แล้วก็ราย สำหรับ ข้าวสารที่เต็มนะ อ่าที่เต็มแล้ว อ่า
อ่าไป อันนี้อันนี้ลูกศิษย์มา